สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น dogmatika ครับแต่เริ่มก่อนนะ มือแรกครับมี Transient สองใบเป็น hand trap นะ แล้วก็เป็น Matrix ครับ ecclesia นะ แล้วก็เป็น Diviner ครับ มือนี้ดีมากๆนะ มี Diviner คู่กับ ecclesia ครับ ก็เดี๋ยวเราก็เริ่มเลยแล้วกันครับ ลง Diviner นะ เหมือนเดิมครับ ลงไปล่ออุระละ summon เลย กดเทคครับจาโมโม่ไปกับแปงขาวนะครับ เพื่อที่ search เป็นไอ้นี่เวพี่กรรมมาก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะปัก Matrix ไป search เป็นมอนกระแปงขาวครับ search เป็น Calamity นะ จะได้ออกเป็นใครก็ได้แล้วแต่เลือก แล้วก็ลิงก์ต่อเลยครับ ออกเป็นหนูสลอนเกตนะ เพื่อที่จะให้ ecclesia ครับสเปรย์ได้ เพราะว่าเมื่อกี้เราเสีย summon ไปแล้วใช่ป่ะ ecclesia บอกว่าถ้าเกิดมีมอนที่มาจาก extra deck ครับ สามารถสเปรย์ ecclesia ลงไปได้ ก็สเปรย์เลยครับ ecclesia นะ normal สเปรย์ครับ search search เป็น punishment นะครับ เอาไว้เผื่อแก้บอร์ดนะ เพราะว่ามือนี้เราบุกได้เต็มที่ก็ไม่แรงเท่าไหร่หรอก แล้วก็ใช้เป็น Matrix ครับ Matrix search นะ search เป็น alba ครับ เพราะเดี๋ยวเราจะได้ใช้ Matrix สอง Extra Deck เขา แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ไม่ได้ Extra Deck ไม่ได้ประหลาดมากครับ จะได้ใช้โซอาโมต่อได้เลย Calamity ครับ โมเป็นไฟก็อตนะ สเปโซอาครับ แล้วก็เอฟเฟกของ Matrix ครับสอง extra deck ฝ่ายตรงข้ามครับ ตรงเนี้ยครับของเขาจะมีเป็นเสือไม้มังกรไม้ แล้วก็เป็นไอ้นี่นะ ไอ้พวกอาดามันเทียครับ มีแบ็คโรสด้วยนะ แล้วก็เป็นไอตัวเสิร์นหินครับ มีซุด มีอโพลูซ่า แล้วก็เป็นเทนยี่ครับ ตัว negate นะ แล้วก็มังกรอาดามันเทียครับ ตัวที่อันตรายกับเราครับ ก็คือไอบารอนนะ เพราะงั้นเราก็เอาบารอนออกไปก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราก็กดเทคเอาเอาไอโซอาครับ ให้เขาโม่เพิ่มอีกเท่าไหร่เจ็ดใบ ก็รอดูครับ เพราะว่า point สำคัญของเขาอะถ้ามือเขาไม่ดีมากครับ เราก็จะต้องระวังไอตัว Exceed search หิน แต่ว่าเรามีทานเซียนสองใบครับ ยังไงเขาก็ไม่ได้ search แน่ๆ ก็เดี๋ยวว่าต่อเลยครับ กดเทคโซอาครับ ให้เขาโม่เจ็ดใบนะ เขาโม่เป็น extra deck กี่ใบสองสามสี่ห้า extra deck ห้าใบครับ แล้วทิ้งมือสองใบนะ ทิ้งมือก็เป็นไอพวกทีเลียนครับ ทีเลียนมันมีเทคสเปรย์ไหมชี้ทีเลียนในหลุม อ๋อ แปลว่ามือเขามีทีเลียนตัวอื่นอยู่นะ เพราะเกิดอันนี้มันเอาไอ้ตัวนี้มาเสียบหลังทีเลียนได้ครับ แล้วก็เหมือนได้ชูฟรีครับ ไม่เสียหายอะไรนะ แล้วก็ไอ้นี่สามารถเก็บหินครับ ถ้าเกิดการเป็นที่ถูกส่งลงหลุม เก็บหินหนึ่งตัวจากหลุมขึ้นมือได้ ยกเว้นตัวเอง แต่ตรงนี้ไม่มีใครเป็นหินนะครับ ก็ไม่มีอะไรว่าต่อ เซตสามเลยครับ เราจบแค่นี้นะ เพราะเดี๋ยวเรามีทานเซียนสองใบครับ เอาไว้เผื่อ negate ไอตัว Exceed search หินนะ แล้วก็มีเป็น Punishment ด้วย เอาไว้ยิงได้ครับ เผื่ออีกทีนะ ตรงนี้มีสามก๊อกเลยนะ เธอเขาครับ อ่ะ เป็น King Regulus ครับ ตัวนี้เก่งนะ มันบอกว่าเอาทีเลียนในหลุมมาเสียบหลังมันได้ และเอฟเฟกมันบอกว่าถ้าเกิดเราครับใช้การ์ดหรือเอฟเฟกครับ ก็คือ negate อะไรก็ได้อะสามารถส่งทีเลียนหนึ่งตัว จากมือหรือว่าที่หงายหน้าอยู่บนสนามครับ negate ได้ เก้าตัวไอ้นี่ครับ ตัวพืชมาเสียบหลังนะ แล้วก็ได้พลังเพิ่มด้วยใหญ่มากๆ แล้วก็ลงต่อครับเป็นคามิเลียนะ คามิเลียนี่ ถ้าเกิด normal จะได้โม่เนี่ยครับ ถ้า normal หรือ special สามารถได้โม่เนชูเลียหนึ่งตัวจาก deck ลงหลุมได้ ตรงนี้เราก็ยิงเลยครับ เพื่อที่เดี๋ยวจะยิงคามิเลียนะ แล้วก็เดี๋ยวโม่เป็นเมนอเดนครับ ใช้เมนอเดนยิงเอทีเลียนนี่ทิ้ง ก็เป็นการบังคับให้เขา negate ด้วยครับ เพื่อที่ทานเซียของเราสองใบอ่ะ จะได้ใช้งานได้ดีนะคิงเลกูรู้ครับ ก็คือตรงนี้ถ้าเกิดเขา tribute ตัวเองครับ ก็จะ เราก็ใช้ทานเซียนใบไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดเขา tribute ตัวหลังครับ เราก็ใช้ทานเซียนใบตัวหน้าครับ การยิงได้ เขาก็จะโดนเมนอเดนยิงตายสองตัวเลย เขา tribute ใบหลังนะครับ ทีก็เข้าทางเราเลย เราใช้ทานเซียนครับ ใบเลย ไม่ให้ negate นะนี่เราก็ได้เคลียร์บอร์ดครับ เมนอเดนยิงต่อไอเอฟเฟกต์ดอกไม้เนี่ยครับเมื่อกี้ summon ลงมาจะได้โม่ใบนะ โม่เป็นต้นไม้ครับ ต้นไม้นี่เก่งนะของเนชูเลีย เมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุมครับ สามารถ search เนชูเลียหนึ่งตัว ไม่ใช่สิ search การ์ดเนชูเลียจาก deck ขึ้นมือได้เลย แล้วก็เฟกต้นไม้ครับขึ้นอีกก็จะได้เอาการ์ดเนชูเลียหนึ่งใบขึ้นมือ เมนอเดนครับ ยิงคิงเลกูรูทิ้งเลย เพื่อเคลียร์บอร์ดนะ ตอนนี้บอร์ดเขาจะหมดละ เรายังเหลือทาเซตอีกใบนึงครับ เก็บไว้ ตรงนี้ยังไม่มีวี่แววของไอ้พวกอาดามันเทียเลยนะ เขาใช้เป็นเนชูเลีย Blessing ครับ สเปรย์เนชูเลียจากมือได้นะ สเปรย์เสร็จปุ๊บก็จะเลือกได้ครับว่าจะ synchro หรือว่าฟิวชั่น แต่ว่าเขาไม่เลือกอะไรก็ได้ครับ และสเปรย์เป็นคิกเก็ตนะ ตัวนี้ก็เก่งนะ tribute มันสเปรย์เนชูเลียสองตัว ตรงนี้เราจะใบทิ้งก็ไม่ได้ครับ เพราะมัน speed สองนะ พอใบปุ๊บ เขาก็ chain หนีครับ มันก็จะหายไปเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยเขาทำไปก่อน tribute ครับ สเปรย์สองตัว ออกไปทานตะวันกับคาเมเลียนะ แต่ว่าคาเมเลียจะโม่ไม่ได้แล้ว เพราะใช้เฟกไปแล้ว แต่ว่ามีไอซันฟลาเวอร์เนี่ยครับ ตัวปัญหานะ มันบอกถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกมอน มันจะสามารถ tribute เนชูเลียหนึ่งตัวเพื่อ negate ได้ แล้วก็คาเมเลียครับ มันบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราฝ่ายตรงข้ามจะ tribute monster ด้วยในการ activate effect ของเนชูเลียครับ สามารถโม่หัว deck สองใบได้นะ ก็คือจะได้ negate ฟรีๆครับ แต่ว่าถ้าเราจะสู้ครับ เราจะสู้ด้วยกับดักนะ เพราะงั้นไม่มีปัญหา สุสานคนโง่ครับ มือหมดแล้วนะ โม่ต่อเป็นใครเนี่ย Revival Golem ครับ ตัวนี้บอกว่าถ้าเกิดมันถูกส่งจาก deck ลงหลุมครับ เลือกได้อย่างหนึ่ง สเปรย์มันขึ้นมาจากหลุม หรือว่าเอามันกลับขึ้นมือ ตรงนี้เขาก็เอฟเฟกของสเปรย์นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ ซี เลยนะ ซี สี่ อ่าเป็นตัวหินครับ search หินนะ เพราะว่ามือเขาหมดละ ถ้าเกิดปล่อยเขา search ได้เงี้ย สมมุติว่า search เป็นใคร เป็นบล็อกดากอนไหม deck อาดามาเทีย อาจจะเก่งนะ อาจจะยุ่งยากได้เลย เพราะงั้นเราก็มีทานเซียนครับที่เราเตรียมไว้แล้ว เขากด search ครับ แล้วก็ทานเซียนนะ chain ใบเลย ทีนี้ก็จะโล่งๆละ สบายๆอ่า negate ได้ครับ มือเขาหมดนะ เขาก็ battle ครับ จะตีนะ เขาตีใส่หนูครับ แล้วก็ใช้เฟกหนูครับ tribute ทิ้ง แล้วก็ชี้ใครก็ได้ การตาย แล้วก็เพื่อที่จะไม่เจ็บตัวนะให้เขาเปลี่ยนเป้าครับ เขาตีใส่ ecclesia นะ ecclesia ก็ไม่ตายจาก battle กับมอนเตอร์อยู่แล้ว แล้วเขาก็เอ็กซีทับครับ ทับไปซุดเลยนะ ซุดถอดสองไส้ครับ ส่งทั้งบอร์ดได้ แต่ว่าเรามีโซอาครับ โซอาบอกว่า dogmatika ทุกตัวจะไม่รับเอฟเฟกของมอน extra deck ตอนนี้เขาส่งเลยนะครับ ก็จะไปแค่แมทริกนะ เพราะว่ามอนเรามีเอฟเฟกป้องกันอยู่ ที่เราก็สบายแล้วครับ ต่อให้มือหมดเท่ากันก็จริงนะ แต่ว่าบอร์ดเรายังได้เปรียบเยอะอยู่ เธอจั่วครับ จั่วเป็นพันนิเมนครับ ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าพันนิเมนมันยิงครับ แล้วโม่เป็นมังกรเหล็กก็ได้ มังกรเหล็ก end phase ก็ได้สเปคเคเซีย แล้วก็ search เป็นเฟอร์เดริสมาเล่นต่อ แต่ว่าไม่สำคัญครับ ตรงนี้เราเคลียร์บอร์ดก่อนแล้วกัน เอาโซอาครับ ตีเลย ใหญ่กว่า แล้วก็เป็น ecclesia ครับ ตีซ้ำเข้าไป แล้วก็เอฟเฟกของโซอาครับ โม่เพิ่มนะ เพราะว่า deck เขาเป็น deck ที่เล่นพวกเอ็กต้าครับ เราก็ตัดออกไปได้เรื่อยๆ ได้เพิ่มอีกสามใบครับ เขาเหลือสี่ใบนะ ตรงนี้เหลือตัวเล่นเป็นพวกอาดามันเทียละ กับพวกเสือมังกรไม้ เซตเป็นพันนิเมนครับ แล้วก็ผ่านเลย ตรงนี้เราจะยังมียิงครับ ยิงได้มากสุดสองใบนะ ค่อนข้างได้เปรียบ เพราะว่าเขาจั่วใบเดียวมาสู้กับเรา จั่วครับ จั่วเป็นโลนไฟนะ จั่วเก่งมากนะ แต่ว่ายังดีครับที่เราจั่วคีโมกว่านะ เรามีพันนิเมนมารอไว้ก่อน ถ้าไม่มีพันนิเมนครับจะลำบากนะ เพราะว่าไอโลนไฟเนี่ยมันแปลงร่างเป็นพืชใครก็ได้ครับ และ deck เขาอ่ะ ถ้าเป็นพวกเนโชเลียอาจจะมีตัวเป็นพืชอยู่นะ แต่ว่าไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเรายิงทิ้งเลย ตัดปัญหา โม่มังกรเหล็กตามแผนครับ อ่ะ เรียบร้อย เพราะยังไงเขาก็ไม่รอดครับ เพราะเดี๋ยวมังกรเหล็กสเปรย์เป็นเฟอร์เดลิสเนี่ย แล้วก็ตีหมดสามตัวก็ แปดพัน พอดีครับ เขาก็จะเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูลิสต์เด็กฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck เนชูเรีย อาดามันเทีย อะไรอีกอะเทพดิน ทีเลียน มี generate ด้วย ก็เป็น deck หกสิบใบครับ เป็น deck พวกธาตุดินตัดหญ้านะครับ เพราะมีตัดหญ้าสองใบนะ ก็เดี๋ยว list deck จะมีเป็นคิกเก็ตครับ เป็นทันตะวันนะ เอาไว้ในเกมเฟกมอนแม็กซี่สามครับ แล้วก็ซิกเกอร์ รีเซิร์ชเชอร์ ไอ้นี่น่าจะเป็นพวกแก๊งเผาหินมั้ง แล้วก็โลนไฟสามครับ ตัวดอกกุหลาบนี่ทำอะไรได้ ถ้ามันยืนอยู่ครับ ฝั่งข้ามสามารถใช้เวทกับดักได้แค่ใบเดียว ใช้ได้เหมือนกันแต่พลังมันต่ำนะ นี่เป็นสติงบัคนี่ทำอะไรได้ speed สองครับ ใน gate battle ใช่ไหมถ้าโดนตีก็แท็กใน gate ไม่น่าจะเก่งเท่าไหร่ อุลาระสามครับ คนนี้ใครก็ไม่รู้ครับ เกียร์เทสสองนะ เอาไว้เคลียร์หลังนะ เดี๋ยวนี้ลาเบลินกำลังฮิต คอคิเมลครับ แล้วก็ตัวรีเวลโกเลมเมื่อกี้ แท็คเคิลคูเซเดอร์ ตัวนี้เหมือนจะเก่งนะ น่าจะมีเทคทำอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็น Analyzer สองตัวครับ ใส่เป็น deck อาดามันเต็มเลยนะ แล้วก็เป็นคอคีเบลครับ ไอตัวหินที่เก็บหินเมื่อกี้ เทพดินครับ เป็นเกลโด เป็นมูโดล่า แล้วก็เป็นเคลเบกนะ คามิเลียครับ ตัวโม่ แล้วก็เป็นบล็อกดากอนนะ เป็นคู่ทีเรียครับ แล้วก็เป็นเจเนเรตตัวที่ search พืชได้นะ แล้วก็เป็นนิบิลุครับ โม่สุสานคนโง่ครับ โม่มอน ไอ้นี่โม่เวทกับดักครับ เพราะโม่ต้นไม้ก็ได้ search นะ ตัดหญ้าสองใบครับ มีพัดด้วย ชี้นิ้ว แล้วก็เป็นเนชูเรียเบสซิ่งต้นไม้ครับ เอ็กต้าก็จะเป็นเอ็กต้าของพวกเนชูเรียครับ เสือไม้มังกรไม้ แล้วก็เป็นพวกซิงโคของอาดามันเทีย มีเป็นฟรีจูนด้วย แปดดาว มังกรครับ แล้วก็บาลอน ดาเวเลอร์ มีช้าง มีตัว search หิน มีซุด จีโอเนเตอร์นี่ไม่รู้ทำอะไร แล้วก็เป็นซิลซิลเวียน แล้วก็เป็นอาโพลูซ่าครับสำหรับ deck เนชูเรีย อาดามันเทีย หกสิบ ใบก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ